อ่ะรอบสุดท้ายครับเพชรหมดแล้ว ดูดิเขาได้หนึ่งดาวกันเต็มเลยอ่ะคือผมไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยอันนี้มีสิทธิ์ป่ะแดง กึบ เฮ้ยแดง สุดยอดเอาอย่างเรื่องมาแล้วฮะ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยคุณอยู่กับผมในเกม Vestria Chronicles กันอีกเช่นเดิมนะครับและวันนี้เนี่ยมีการอัปเดต patch ใหม่ขึ้นมาครับก็เป็นการ Awake ตัวละครนั่นเองครับของตัวจีนแล้วก็เลโอรานั่นเองนะครับรวมถึงกิจกรรมวันวาเลนไทน์ด้วยนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนละกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับและการ Awake อันใหม่เนี่ยมันมาแล้วมันเป็นยังไงแล้วใครจะ Awake ตัวละครเนี่ยขั้นต่ำจะต้องมีอะไรเป็นหลักนั่นเองนะครับยังไงชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับซึ่งแน่นอนเลยวันนี้เนี่ยผมก็จะ awake ตัวละครไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าซื้อแพ็คมาแล้วแหละคือพยายามจะสุ่มหาตัวละครและแต่มันไม่ออกนะครับสุดท้ายก็คือต้องไปซื้อแพ็คนะครับที่หน้าเว็บไซต์ของเนซ่านั่นเองนะครับซึ่งได้ตัวละครมารวมถึงเจ้าตัว นี่เลยนะครับ คือมันหาแล้วมันหาไม่เจออะ คุณต้องเข้าใจเนาะตัวละครมันก็หายากพอสมควรนี่คือตัวสีดาวนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีระบบ awake ขึ้นมานะครับแต่ว่าพอมันมาแล้วเราก็ต้องไปจัดตัวละครสักหน่อยซึ่งเนี่ยผมซื้อมาแพ็คหนึ่งมันจะราคาที่มัน สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับซึ่งคุณก็แนะนำว่าให้ไปซื้อที่หน้าเว็บไซต์นะครับจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับซึ่งก็ตัวเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูเนาะซึ่งก็เข้าไปเติมนะครับเติม point เลยมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเฮ้ยเติมเงินเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วคุณก็ไปที่ร้านค้าได้เลยนะครับแล้วพอมาที่ร้านค้าเนี่ยอย่าลืมเข้ามากดอันนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็จะให้เป็นห้าร้อยเพชรฟรีซึ่งในเกมเนี่ยมันไม่มีนะฮะและแล้วคุณก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ไปอย่าลืมเป็น login นะครับเป็นตัว Gmail ของคุณเนี่ยแล้วก็เลือกเป็น ไอ ดี ของคุณนะครับซึ่งในนี้ผมรับไปแล้วนั่นเองนะครับได้ประมาณห้าร้อยเพชรต่อ ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วผมก็ได้ทำการจัดแพ็ค สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือแพ็คนี้ซึ่งของข้างในเนี่ยก็จะได้เป็นตัว Awake นะครับตัว Ancient Hero นะครับแล้วก็ตัว High Essence นะครับรวมถึง Grand Essence Select Ticket นะครับแล้วก็หิน up skill นะครับแล้วก็ Red Crystal แล้วก็ Blue Crystal อีกสองร้อยนั่นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาซื้อซึ่งแพ็คตรงนี้เนี่ยกับแพ็คในเกมมันจะมีแตกต่างกันอย่างมากอย่าลืมเข้ามาซื้อแล้วกันนะครับป่ะแน่นอนฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงนะครับในระบบของตัวเกมหน่อยละกันว่าตัว Awake เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับและรวมถึงการจะทำ Awake เนี่ยมันขั้นต่ำจะต้องมีอะไรยังไงบ้างแล้วกันนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเอาจริงแล้วเขามีการบอกอยู่แล้วครับว่ามันจะต้องทำยังไงแล้วคุณสามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆนานาได้ที่เว็บไซต์ เนซ่า นั่นเองนะครับผมถ้าผมอ่านชื่อผิดไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอืมตามนั้นนะครับมาเรามาดูกันดีกว่าครับการ awake หรือว่าการปลุกพลังของตัวละครเนี่ยอันนี้เขาจะมีการบอกแล้วเป็นคู่มือการปลุกพลังตัวละครนะอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเนาะซึ่งก็คือแน่นอนครับมันจะมีตัวละครอยู่สองตัวนะตอนนี้เนี่ยในการปลุกพลังได้ก็คือตอนนี้จะเป็นตัวละครอยู่สี่ดาวเนาะก็คือเป็นตัวนี้กับตัวนี้นั่นเองนะครับตามนั้นเลยเนาะต่อมานะครับ เอ่อสิ่งที่ต้องใช้เนี่ยจะต้องใช้เป็น Awakening นะครับเอ่อก็คือ Stone เนี่ยนะครับทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะครับรวมถึง Soul Stone ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็ Golden Crystal เนี่ยสองร้อย ชิ้น แล้วก็ Gold หนึ่ง ล้านนั่นเองครับ เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการบอกด้วยว่าแต่ละอันเนี่ยทำยังไงนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัว Awake Stone เนี่ยนะครับจะหาอ่าจะสามารถหาได้จากเจ้าตัว World Raid Boss นั่นเองครับแล้วก็จะมีที่ร้านค้ารวมถึงกิจกรรมร้านค้า Event Shop นั่นเองนะครับ ซึ่ง Soul Stone เนี่ยสามารถหาได้จากการย่อยตัวละคร สี่ ดาวเป็นต้นไปนั่นเองแล้วกันนะครับ โดยที่ร้านค้าก็จะมีขายอยู่แล้วด้วยนะครับ รวมถึงกิจกรรม Event Shop นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ตัว Golden Crystal นะครับ สามารถหาได้จากไหนครับ ก็คือเอาเจ้าตัว Red Crystal แล้วก็ Blue Crystal เนี่ยนะครับ ไปผสมขึ้นเป็น Gold Crystal นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ Red Crystal เนี่ยสิบ ชิ้นเท่ากับ Blue เออสิบ ชิ้นเขาเรียกว่าอะไรเอ่อหินแดง สิบ ชิ้นกับหินฟ้า สิบ ชิ้นเนี่ยจะได้เป็น Golden Crystal มาเพียงแค่ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาครับจีนนะครับในการปลุกพลังเนี่ยขั้นต่ำๆเลยนะ นี่คือตัวพระเอกของเรานะครับ ที่เราจะมองว่ามันเกลือมากแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วเรากินไปหมดแล้วใช่ครับ ซึ่งผมเองก็กินไปหมดเช่นกัน การจะปลุกพลังฮีโร่นะครับ จะต้องนะครับย้ำว่าจะต้องเป็นตัว สิบสอง ดาวแล้ว อันนี้มีบอกไหม <laughs> จะต้องเป็น สิบสอง ดาวอ่ะ เอาง่ายๆ นี่เลยนะครับ ก็ให้ไปกดที่ตัวละครนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มเสริมพลังนะครับ ซึ่งในการปุ่มเสริมพลังเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครทั่วๆไปเนี่ย เดี๋ยวผมกลับไปให้ดูในเกมแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวละครทั่วๆไปเนี่ย อย่างเช่นเป็นตัวละครตัวเนี้ย สิบสอง ดาวใช่ไหมเออ เนี่ยเรากดเสริมพลังเนี่ยมันไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยเวลาเสริมพลังมันคือกินตัวละครที่เป็นขั้นเดียวกันเข้าไปใช่ไหมถ้าเป็น
誰もこの私を止められません。
สิบสอง ดาวแล้วเนี่ย มันจะมีการขึ้นนะครับ หรือว่าการปลุกพลังเป็นระดับ Ancient นั่นเอง อย่างตามที่ตัวหน้าเว็บนั้นมีบอกเลยนั่นเองเห็นไหมนี่เลยเป็น สิบสอง ดาวปุ๊บ มันจะขึ้นไประดับ Ancient โอ้โห จาก สี่ ดาวเป็น Ancient เลยนะครับ ซึ่งก็คุณสามารถแบบ awake ได้ ก็ง่ายๆ มันคือตัวละครแบบ หก ดาวธรรมดาธรรมดานั่นเอง แต่ว่าถ้าพูดถึง stat ตัวละครแล้วก็ค่อนข้างเดือดครับ นี่เลยเห็นไหม มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ นี่ <laughs> เท่ว่ะเออกง skill นี่คือแบบเดือดๆนะครับ ก็ได้ที่รูปลักษณ์ใหม่นั่นเองนะครับ แน่นอนครับ ตัวเกมก็มีบอกแล้วว่า เฮ้ย โหลดเกมที่นี่นะ ถ้าคุณสนใจจะไปเล่นแล้วก็เติมเงินผ่าน เนซ่ามอล นะครับ ก็กดที่นี่ได้เลยก็จะเป็นตัวร้านค้าที่ผมเคยบอกไปนั่นเองแล้วกันนะครับ โอเคเนาะ นี่คือการ awake นะครับ จะบอกว่าง่ายไหม มันก็ง่ายแหละ ถ้าคุณเล่นไประดับหนึ่ง แต่ว่าจะบอกว่ายากไหมในช่วงแรกที่ระบบมันเข้ามาเนี่ย คุณก็ต้องเติมตังค์เพื่อที่จะยัดตัวละครให้มันเก่ง เพื่อที่จะไปสู้กันสู้กันกับคนอื่นเขา หรือว่าไป พี วี พี กับคนอื่นเขาให้ชนะนั่นเองแล้วกันนะครับ ต่อมานะฮะ เรามาพูดถึงกิจกรรมของตัววาเลนไทน์กันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่เนี่ย จะมีกิจกรรมวาเลนไทน์นี่เลยนะฮะ นี่มาทำช็อกโกแลตกันเถอะครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็เอาจริงแล้วมันไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรายละเอียดกิจกรรมกันหน่อยแล้วกันครับว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้างสำหรับวันวาเลนไทน์เผื่อใครจะเข้ามาเล่นกันนะครับ เล่นกับผมเข้ากิลด์ด้วยกันแล้วก็ลุย พี วี พี ลุยเก็บของไปด้วยกันนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับในตัวกิจกรรมวันวาเลนไทน์เนี่ยหรือว่า Leola Valentine Day Event นะครับก็จะเป็นการสะสมช็อกโกแลตสูตรพิเศษครับจะมีช็อกโกแลตดำช็อกโกแลตน้ำตาลนะครับแล้วก็ช็อกโกแลตขาวหรือว่า dark chocolate brown chocolate แล้วก็ white chocolate นั่นเองครับ แน่นอนเลยครับ จะมีตามนี้เลย ก็จริงๆระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ตามนั้นเลยเนาะ ก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมทำคลิปนี้หรือว่าเล่นคลิปนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นด้วยกันได้นั่นเองครับ ก็จะมีอยู่ที่ร้านค้าวาเลนไทน์ช็อปนั่นเองครับ ถ้าคุณได้เจ้าตัวนี้มา ซึ่งมันไม่ยากครับ เอาจริงๆแล้วมันจะมีบอกอยู่ว่าที่คุณได้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง คือทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นการลง Adventure Time Rift นะครับ หรือว่า Altar of Advent นั่นเองครับ คือทุกที่อ่ะยกเว้นตัว Guild Raid นั่นเองครับ จะมีการ drop เจ้าตัวช็อกโกแลตอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ในตัวช็อกโกแลตเนี่ยเขาจะมีบอกแล้วด้วยครับว่า Special Chocolate เนี่ยสามารถเนี่ยได้รับแบบสุ่มจาก Brown Dark แล้วก็ White Chocolate นั่นเองครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยจะให้ของตามนี้เลยนั่นเองครับ นี่เลยเห็นไหมก็อันนี้จะเป็นในการแลกเนาะ อันนี้จะเป็นการแลกของแต่จริงๆเขาจะมีบอกแล้ว ซึ่งในเกมเนี่ยเข้าไปดูจะง่ายกว่านั่นเองแล้วกันนะครับ โอเคเนาะป่ะ เราดูในเกมครับ ซึ่งอย่างที่บอกฮะในเกมมันจะดูง่ายกว่า เพราะว่าผมได้ทำการแบบฟาร์มมาสักพักใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวจะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเองครับ เนี่ย ในกระเป๋าของใช้ครับจะมีเป็นตัวนี่ครับเห็นไหมอันนี้จะเป็น brown chocolate chest นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว dark chocolate รวมถึงตัว white chocolate ด้วยเช่นกันครับ ของข้างในเนี่ยจะมีการบอกอยู่ว่าคุณได้จะได้เป็น special chocolate มาเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น brown เนี่ยจะมี สิบถึงห้าสิบ อันเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาเจ้าตัว dark เนี่ยจะมี หกสิบถึงร้อย อันรวมถึงในนี้จะมีทองอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ white chocolate เนี่ยจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ และทองจะมีตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รวมถึงนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นปีกนะครับ หรือว่าเป็นพลังงานในการใช้พลังงานในการลงด่าน แล้วก็จะมี Tran เอ่อ Transcend Stone ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าอันเนี้ยควรจะต้องเปิดมาอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนี่คือกิจกรรมนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเปิดอยู่แล้วอ่ะอ่ะนี่ครับ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ รวมถึงเงิน อันนี้คือผมเปิดหมดไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพลังงานเนี่ยเราจะไปใช้เคลียร์อยู่แล้วนั่นเองครับ แล้วก็เจ้าตัวอันนี้นะครับ นี่ brown เลยแล้วกดไปเลยครับ ก็มีอยู่ ห้าสิบ ลองคูณไป โอ้ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็น้อยกว่าที่คิดเอาไว้ ไม่หรอกจริงๆมันเราไปคูณกับ ห้าร้อย เมื่อกี้ไง มันควรจะต้องได้ สี่พัน ขึ้นใช่ป่ะ แต่ได้ สองพันห้าร้อย ก็เกินครึ่งมาก็ไม่แย่แล้วฮะ อันนี้ก็แน่นอนเลยถ้าเราคูณเนี่ยเราต้องได้ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ป่ะ เราคูณเพราะเราต้องการนี้มากสุด แต่ว่าถ้าได้ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งผมว่าไม่ไม่แย่นะครับ ประมาณสัก แปดร้อย บวกๆเนี่ย เก้าร้อย อันนี้ไม่แย่นะ มันได้ประมาณครึ่งหนึ่งสำหรับผมถือว่าไม่แย่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวหัวใจเนี่ยมันจะอยู่ในร้านค้านั่นเองครับ นี่เลยอยู่ไหนวะ หาก่อนอ่ะ นี่ครับมันอยู่ในร้านค้าแล้วก็อยู่ที่นี่ครับ ร้านค้าตรงนี้เลยนะ แล้วก็ลงมาที่ Valentine Shop นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบ นั่นเองครับ เห็นไหมเออ พอเราได้มาปุ๊บเนี่ย เราก็มาเลือกซื้อของได้เลยครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยของที่คุ้มเนี่ย มันคุ้มทุกอันเลย เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ฟาร์มหนักมากนะครับ แต่ว่าคำว่าหนักเนี่ยมันไม่ได้ยากเนาะ เพราะว่าเป็นเกมที่คุณจะต้องฟาร์มขยันฟาร์ม ฟาร์มเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีทรัพยากรเยอะเท่านั้นนั่นเองครับ แล้วพอคุณมีทรัพยากรเนี่ย คุณก็จะสามารถไปตบคนอื่นเขาได้เช่นกันนะ ตามนั้นเลยนะครับ โอเคเนาะซึ่งอันเนี้ยมันดีนะเห็นป่ะ เจ็ดพัน ได้เจ้าตัว Ancient Hero เลย คุณก็จะไปสุ่มเจ้าตัว Ancient ไปก็แนะนำว่าให้ฟาร์มให้หนักมากๆที่จะหนักได้นั่นเองครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากแล้วมันจะมีพวกแบบอ่ะ Arena Shop เนี่ย คุณไปลง Arena บ่อยๆ คุณก็จะซื้อเจ้าพวกนี้เนี่ย อ่าซื้อพลังงานมาฟาร์มไปเลยอย่างเงี้ยอย่างผมเนี้ยผมก็เล่น พี พี ทุกวันนะครับตั๋วรีพลังงานเสร็จเมื่อไหร่ผมก็มาซื้อเลยนั่นเองแล้วกันนะครับผมนะตามนั้นนะเอาจริงๆคือมันไม่ได้ยากนะครับอย่างที่บอกคือเน้นขยันเล่นนะครับต่อมาตัว friend shop เนี่ยคุณก็จะมีเป็นตั๋วหรือว่าเป็นแต้มในการที่แบบว่าจะให้ friend อยู่แล้ว คุณก็ซื้อไปเลยแค่นั้นเองไม่ยากนะครับต่อมาก็จะเป็นเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็ costume shop ก็คือไปหาพวกนี้มาย่อยเอา แค่นั้นเองเห็นปะไม่ยากนะครับนี่คือการหาพลังงานแต่ละวันเอาจริงแล้วมันไม่ยากเลยนั่นเองครับอ่ะเอาว่าเรามาดูกันครับสำหรับการ Awake Hero นั่นเองครับจะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูเลยเราจะเปิดนะมันก็จะเป็นการสุ่มที่ผมซื้อไปเนาะแพ็ค สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวลีโอล่านะครับแล้วก็ตัว Awake จีนนั่นเองครับก็คือมันเป็นตัวจีนกับลีโอล่าแหละแต่ว่าสุ่มมาปุ๊บก็น่าจะได้ตัวละครมาเลยคือพร้อมเสร็จสรรพนั่นเองครับอย่างที่บอกก็คือถ้าคุณจะไป Awake ตัวละครเนี่ยคุณจะต้องทำตัวละครสี่ดาวเป็นสิบสองตัวก็คือโอ้โหกินตัวละครเยอะมากนะครับอ่ะใช้เลยละกันสุ่มกัน
みんな僕についてきて。
เสียงผู้หญิงแน่นอนครับไม่ใช่จีนเป็นลีโอล่าครับ
僕が守ってあげる。
โอเค ไม่แย่ไม่แย่นะครับตามนั้นเลยนะครับก็ได้เป็นสี่ดาวมาแต่ว่า <sighs> นะตามนั้น มาดูตัวละครกันนะครับ
俺は死の淵に立つ。
นี่เลยก็ได้เป็นสี่ดาวเออแต่ว่า
僕が守ってあげる。
ความแตกต่างระหว่างเอาตัวหกดาวกับตัวนี้มาคืออันนั้นมันได้หกดาวเนาะก็จากตัวแรเนาะเอาเป็นว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะทำขึ้นได้แบบไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าถ้าแบบซื้อมาเนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนั่นเองอย่างที่บอกครับคือถ้าเราไม่ไม่ซีเรียสอะไรนะครับการใช้เงินแก้ปัญหาเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดและก็ดีที่สุดนั่นเองครับซึ่ง เลโอล่า Awake เนี่ยเรามาดู skill กันครับ skill ของตัวน้องเนี่ย เป็นไงบ้าง skill ที่หนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่า skill G ธรรมดาเนี่ยจะทำการลด defense ของศัตรูหนึ่งตัวนะครับ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ damage สี่ร้อย หนึ่งครั้งและทำให้ตัวละครนั้น knock down เป็นวินาที สอง วินั่นเองครับเฮ้ยโหดนะเออลด def แล้วก็ knock down ด้วยนะครับต่อมาครับ skill ที่สองนะครับทำ damage สามร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเลเวลหนึ่งเนาะถ้าเรา up ไปเรื่อยๆก็จะแรงขึ้นแน่นอนครับคือทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยสามร้อยห้านะครับแก่ศัตรูเป็นวงกลมขนาดใหญ่แสดงว่าตีเป็น Full AOE นะครับแล้วก็ลด Attack เป้าหมายทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโจมตีเราเบาขึ้นนั่นเองครับแล้วก็จะทำให้ติดสถานะ taunt นะครับหรือว่ายั่วยุมาเป็นระยะเวลาหกวินาทีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับจะมอบ barrier ให้ตัวเองนะครับเป็นระยะเวลาหกวินาทีก็คือ สองพัน นั่นเองนะครับเจ็ดร้อยหกสิบสี่นั่นเองเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆนะต่อมาครับ skill ultimate ครับหรือว่าถ้าไม่ตายเนี่ยจะทำ damage สี่ร้อยนะครับแก่ศัตรูนะครับภายในพื้นที่วงกลมนะครับ กว้างหนึ่งครั้งเหรอวงกลมกว้างก็น่าจะใหญ่อยู่นะแล้วก็ลด Attack นะครับศัตรูอีกแล้วอ่ะเออ skill นี้ลด Attack แล้วก็ taunt ศัตรูด้วยนะแล้วก็ถ้าไม่ตายก็ลด Attack นะครับแล้วก็ def บอกว้าวสุดยอดนะครับเป็นตัวละครแท้งที่มีความสามารถช่วยได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ ลดแบบเป็นระยะเวลาสิบวินาทีทำให้ knockback อีกแล้วด้วยนะครับคือ skill หนึ่งกับท่าไม้ตายคล้ายกัน skill อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าท่าไม้ตายจะได้ skill หนึ่งกับ skill ท่าไม้ตายมาด้วยกันนั่นเองครับใช้ได้นะเออจะไม่สามารถลบออกได้ด้วยนะคือเรียกได้ว่ามันจะมีตัว heal ที่สามารถลบ buff ได้ลบ debuff ได้อะไรเงี้ยเข้าใจปะซึ่งอันเนี้ยเจ๋งนะมันลบไม่ได้หมายความว่าตัวเนี้ยจำเป็นที่ต้องมีมากๆเลยแล้วผมได้แทงที่ดีมาด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวอ่าเป็น passive ละกันนะครับ passive จะต้องขึ้นเป็นหกดาวมั้งไอ้ห้าดาวนะครับประมาณนั้น ก็จะเป็นการเมื่อถูกโจมตี critical ตัวนี้เนาะเออตัวละครหลายๆตัวเนี่ยในในฝั่งตรงข้ามมักจะเน้น critical อยู่แล้ว ก็ถือว่าตรงสายนะครับได้เพิ่มเป็นถ้าโดน critical นะครับจะเพิ่ม def ไปตัวละครนะครับสิบวินาทีสร้าง barrier เท่านี้เลยนะครับก็ถือว่าเฮ้ยไม่แย่นะต่อมาครับเอฟเฟกนะครับเป็น passive line นั่นเองครับก็คือถ้าตัวละครที่ยืนอยู่ในไลน์เดียวกันเนี่ยจะทำการเพิ่ม Recovery ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับให้กับพันธมิตรในแถวเดียวกันที่ฮีโร่นี้อยู่และพันธมิตรในแถวหลังเฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ อย่างโกงคือปกติมันจะแค่ในลายเดียวกันไงอย่างเช่นแบบแถวหน้ากับแถวหน้าเท่านั้นแถวหลังกับแถวหลังเท่านั้นแถวกลางกับแถวกลางเท่านั้นซึ่งอันนี้มันคือแถวเดียวกันกับฮีโร่นี้อยู่และพันธมิตรในแถวหลังที่ฮีโร่นี้อยู่ หู โกงมาก เชี่ยโคตรดีครับ ตึงจัดตึงจัดอย่างนี้ต้องปั้นแล้วนะฮะไม่ได้เลยนะครับว้าวสุดยอดแล้วก็
僕が守僕がま僕が守ってあげる。
ลูกรักเราอันนี้จะเป็นชุดคล้ายๆเป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็เดี๋ยวซื้อจาก costume shop ซึ่งเดี๋ยวเราไปลุยอีเวนต์กันแล้วก็ไปเล่นกันนั่นเองครับเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเออประมาณนี้นะฮะนี่คือสรุปอัปเดตนะครับของอัปเดตนี้เอาจริงอยากเห็น skill ของเจ้าตัวจีนด้วยอ่ะเออมีป่ะมีบอกป่ะถ้ามีบอกน่าจะอยู่ในการอัญเชิญนะเดี๋ยวผมอาจจะไปอัญเชิญเพิ่มนะมีตั๋วอยู่แล้วกันยังไม่จบยังไม่จบคลิปนะครับคิดไปคิดมาเออเราต้องหาจีนเพิ่มนะแต่ว่าตอนนี้เราจะลุยหรือว่าเราหาตัวละครก่อนนะครับเป็นเอ่อข้อมูลไม่ใช่ข้อมูล mileage เออเป็นข้อมูล summon rate แล้วกันนะครับก็จะต้องหาที่ตัวละครก่อนนี่ event summer เอ้ย event summon นะครับนี่เลย ดูความสามารถตัวนี้หน่อยแล้วกันอ่าดูได้นะฮะก็จะมี Active หนึ่งนะครับก็จะเคลื่อนที่โจมตีศัตรูนะครับไปข้างหน้าซึ่งตัวละครตัวนี้เหมือนจะเป็นสายโจมตีนะครับอ่าทำ damage เป็นการลบล้าง buff ของศัตรูหนึ่งชนิดด้วยนั่นเองครับทำได้เป็นห้าร้อยนะครับห้าร้อยสี่ซึ่งจะแรงกว่าตัวละครแบบพวกตัวแท้งหรือว่าตัวอื่นๆอยู่แล้วนั่นเองครับลบล้าง buff หนึ่งชนิดนะครับ skill นี้ไม่สามารถถูกขัดขวางได้เฮ้ยเจ๋งอ่ะต่อมา skill ที่สองนะครับก็คือทำ damage เท่านี้ใส่ศัตรูนะครับที่กำลังโจมตีห้าครั้งตัวที่กำลังทำการโจมตีนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ damage ตัวละครตัวนี้เพิ่มเติมก็คือเป็น damage แรงขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยจากเคลื่อนที่ไปด้านหลังศัตรูก็คือเรียกว่าไงดีอะเหมือนกับ เออนั่นแหละ blink ไปตีนะครับจะโจมตีพวกประเภท support ก่อนหมายความว่าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว support เนี่ยอุ้ยตัวนี้เป็นตัวล้วง support ที่ดีนะเออที่อยู่ไกลที่สุดแล้วก็ลบล้าง buff ทั้งหมดที่ทำให้ damage อันนี้นะครับติดสถานะ stun เวลาสามวินาทีแล้วก็ฟื้นฟูไม่ได้เป็นระยะเวลาหกวินาทีครับป้องกันไม่ให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ buff นะครับอืมใช้ได้นะคือมันเป็นตัวละครจัดการใส่ buff ที่ดีมากๆถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี buff เนี่ยมันก็คือดีสุดๆเลยครับเราจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้เก่งและก็เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อมาครับถ้า ขึ้นเป็น ห้า ดาวแล้วนะครับ จะได้เป็น Passive Shadow มาจะทำการเพิ่ม Attack ให้ตัวละครนั้นนะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ ฮีโร่จะไม่เป็นเป้าหมายของการโจมตีด้วยเช่นกันนะครับ อืม ตามนั้นก็เอาไปยืนหน้ากับตัวเลียวล่าได้เลยนั่นเองนะครับ ตามนั้นเลยก็จะถึกขึ้นเก่งขึ้นได้ฮิวเยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ Passive ตัวละครเนี่ยเพิ่ม Attack Speed ให้กับฮีโร่ในแถวเดียวกันนะครับ แล้วก็เพิ่มให้กับพันธมิตรในแถวหลังที่ฮีโร่นี้อยู่เช่นกันนะ อย่างเช่นเราวางไว้แถวหน้าเนี่ยแถวกลางก็จะได้เช่นกัน เฮ้ยเจ๋งนะ เออผมว่าเจ๋งดีอ่ะ เออ ไม่รู้สิ พูดไม่ถูกเลย เจ๋งทั้งสองตัว เอามา เรามาสุ่มตัวละครกันหน่อยละกันนะครับ สำหรับตัวลีโอล่าแล้วก็ตัวดีเนาะ ถ้าได้ซ้ำมาก็ไม่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไปเพิ่มดาว เพิ่ม stat ตัวละครได้ด้วยเช่นกันครับ มาสุ่มกันเลยฮะ let's go เรามีอยู่เท่านี้นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสักกี่ทีอะ สี่ทีโดยประมาณนะครับ อ่ะ มาสุ่มกันสุ่มกัน มา let's go let's go ตัว Awake มาทั้งทีอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็น่าจะมีตัว Awake เข้ามาเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่านี้อยากได้เป็นเจ้าตัวจีน อย่างน้อยๆสักตัวหนึ่ง ไม่แย่ สีแดงไหม โบ๊ะ อุ๊ย ทอง ก็ลุ้นแหละ อืม ก็เรียกได้ว่าก็มีลุ้น มี มีไหม ไม่ ไม่มีแสงเลย โอเค เปิดทิ้งเลยครับ <laughs> นี่ฮะ เรามีตัวอยู่นะเนี่ย เห็นปะ เราจะมีลีโอล่าอยู่นะ เป็นตัวสี่ดาวเนาะ ก็สามารถเก็บแล้วก็ไปขึ้นขั้นได้ แต่ว่ากว่าจะขึ้นเป็นตัว Awake ได้เนี่ย มันต้องใช้ตัวเนี้ยประมาณ สิบสอง ตัว ถึง สิบสาม ตัว ถ้าไม่นับตัวมันเองก็คือ สิบสอง ตัว เดือดมากแล้วผมกินไปเยอะแล้วด้วย อย่างแซ่บ ผมบอกเลยว่าอย่างแซ่บ แดง โบะ แดง โอ้โห โอเค ปกติแหละนะฮะ ก็ต้องพูดว่าเกมนี้ก็เกลือใช้ได้อยู่เหมือนกันแล้วไม่มีทองให้เราลุ้นเลย <laughs> โอ้อย่าเกลือเลยครับ เกลือเกิน โอเค ไม่เป็นไร เราเข้าใจดีว่าดวงเรามันเป็นอย่างนี้นะฮะ มา แดง โบรแดงสิ โอเค ทองอีกแล้ว คือถ้ามันเป็นสีแดงแบบการันตีเลย มันจะเป็นแบบ เป็นสีแดงแบบฟริ้งออกมา เฮ้ย พี่จะไม่มีทองใต้เท้าจริงๆเหรอ คือแบบจะไม่มีสีทองใต้ ใต้ ใต้ไพ่เลยเหรอ โอ้โห นี่ผมก็เกลือยับยับดิครับ ก็เกินไป อ่ะ รอบสุดท้ายครับ เพชรหมดแล้ว ดูดิ เขาได้หนึ่งดาวกันเต็มเลยอ่ะ คือผมไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้มีสิทธิ์ป่ะ แดง กึบ เฮ้ย แดง สุดยอด เอาอย่างเรื่อง มาแล้วฮะ ใบไหน ใบท้าย อุ๊ย ไม่ใบท้ายก็ใบกลางอ่ะ อ่ะ ดึงเลยตรงนี้ดึง ดึงเลยฮะ ดึงเลย ไม่ได้ดึงเชิง และคำพูด มาว่ะ ใช่ว่ะ เป็นใครอ่ะ เอายังเหรอ อ่ะตัวเนี้ย โอเค ใบนี้ฮะ ใครอะจีนเหรอ เฮ้ย เยี่ยมครบสูตรครับผมได้จีนแล้วก็เลโอน่ามาเรียบร้อยฮะยังเดือดโอ้โหเรียกว่าเพชรแบบหมดแล้วอะเออโอ้โหสุดยอดนะฮะ เยี่ยมยังเดือดยังเดือดนะฮะเราได้ฮีโร่เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคหลังจากนี้นะครับก็น่าจะต้องไปปั้นตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็อัปเกรดฮีโร่นะครับเป็นตัวหกดาวแล้วก็ไปลุย พี วี พี แล้วก็ไปลงด่านตาม awake ตัวละครนะโอ้โหมีกำลังใจเล่นอย่างเยอะเลยอะตามนั้นเลยนะฮะ
僕が守ってあげる。
โอเคเนาะตอนนี้ผมก็มี Ancient ประมาณเท่าไหร่แล้ววะเออก็เยอะอยู่แหละนะฮะอันนี้เราดูดับ Ancient เนาะตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณหกตัวนะครับขาดอยู่หนึ่งตัวเออผมขาดตัวน้องธนูอยู่ตัวเดียวไม่มีตัวตัวก็คือตัวฮิวตัวล่าสุดนะครับก็ขาดอ่ะเออแต่ก็พยายามเก็บเพชรหาเพชรไปด้วยแล้วกันอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าก็น่าจะพามาเป็น พี วี พี หรือไม่ก็รีวิวตัวละครสองตัวนี้นั่นเองแล้วกันนะขออนุญาตไปปั้นตัวละครก่อนแล้วกันนะครับป่ะขอบคุณมากยังไงเจอในคลิปหน้านะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะอย่าลืมเล่นนะครับอีเวนต์วาเลนไทน์ด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ไป
僕が守ってあげる。
awake ตัวละครกันเยอะเพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัว meta ณตอนนี้ด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นตัวแท้งที่ดีแล้วก็เป็นตัว damage ที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากจะเติมตังค์นะครับแนะนำว่านะครับไปเติมที่เนซ่านั่นเองครับแล้วก็จะมีตัวแพ็คต่างๆนานาที่จะไม่เหมือนแพ็คในตัวเกมนั่นเองแล้วกันนะครับนี่เลยนะตัวร้านค้าแพ็คต่างๆนานาจะมีไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกนะครับนี่จะมีร้านค้าตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นพวกแพ็กเกจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยร้านในเจ้าตัวตรงเนี้ยกับเจ้าตัวเว็บไซต์จะมีแตกต่างกันพอประมาณนั่นเองครับซึ่งในตัวเว็บไซต์จะมีสินค้าที่ถูกกว่าแล้วก็มีสินค้าที่คุ้มค่ากับการเติมในตัวเกมด้วยเช่นกันนะครับก็อย่างที่บอกในตัวเกมจะมีบางแพ็คนะครับที่ในตัวเว็บไซต์ไม่มีแล้วก็ในบางเว็บไซต์ก็จะไม่มีตามที่ในตัวเกมมีนั่นเองแล้วกันนะครับก็อย่าลืมไปจัดกันนั่นเองเนาะอ่ะโอเคครับแล้วเจอกันนะครับสำหรับตัวเกม
僕僕が守ってあ
Vestria Chronicles นั่นเองนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ